คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ พอดีว่ามีน้องๆหลายคนนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับแนวทางการเตรียมตัวก่อนไปสัมภาษณ์งาน Dev นะนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ เพื่อให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะในการที่เราจะไปสัมภาษณ์งานนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้อยากให้ทุกคนดูนะครับดูให้จบเลย เพราะว่ามีสิ่งสำคัญหลายอย่างเลยที่จะมาบอกในวิดีโอนี้นะครับ โดยเฉพาะน้องๆนะนะครับ แน่นอนว่าน้องๆคนไหนก็ตามที่กำลังเรียนอยู่นะครับ แล้วจะไปหางานในอนาคตหลังจากเรียนจบเนี่ย ก็บอกเลยว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจเลยว่าเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างนะครับอ่ะก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับแนวทางเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน Dev นะครับทุกคน ซึ่งการเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน Dev ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมพร้อมทั้งด้านเทคนิคก็คือความรู้เชิงเทคนิค แล้วก็ soft skills นะครับก็คือทักษะการสื่อสารและก็พฤติกรรมนะครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทางกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็การเตรียมตัวก่อนวันสัมภาษณ์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย อันนี้เน้นเลยนะว่าก็คือการทำการบ้านนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับว่าเราจะต้องทำการบ้านในเรื่องไหนบ้างนะครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการรู้จักบริษัทนะ know the company นะครับ ก็มีตามนี้เลยอันนี้สำคัญมากนะที่ทุกคนต้องรู้นะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจธุรกิจนะว่าบริษัทเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ จากนั้น สอง ก็คือบริษัทเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรเป็นหลักนะครับ สาม ก็คือเราจะต้องไปอ่านพันธกิจ เพราะว่าแต่ละบริษัทก็จะมีอยู่แล้วนะครับพันธกิจ แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรของบริษัท แต่ละบริษัทที่เราเนี่ยสนใจนะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าอาจจะเจอคำถามนะนะครับ แต่จริงๆเราควรรู้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับความสำคัญนะทำไมถึงสำคัญนะสำหรับ สาม เรื่องนี้ก็คือเพื่อใช้ในการตอบคำถามนะครับ อย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดว่าเขาถามเรามาว่าทำไมถึงอยากทำงานที่นี่ เออ เราก็จะได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างจริงใจและก็มั่นใจนั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการรู้จักตำแหน่งงานอันนี้ก็สำคัญแน่นอนนะ ซึ่งเราจะต้องอ่าน เจ ดี หรือว่า Job Description ให้ละเอียดนะครับ ตีให้แตกว่าเขาต้องการคนที่มีทักษะอะไรนะครับ อย่างเช่นถ้าเขาหา React Developer เนี่ย เราก็ต้องพร้อมตอบเรื่องของอ่ะอย่างเช่น React Hooks State Management อะไรพวกนี้ อันนี้แน่นอนว่าจะได้เจออยู่แล้วนะนะครับ ถ้าไปสัมภาษณ์งานตำแหน่ง React Dev นะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาหา Backend อ่ะอย่างเช่นเป็น Node.js เนี่ย เราก็ต้องพร้อมตอบเรื่องของอ่ะ เอ พี ไอ Database หรือว่า Authentication พวกนี้ เพราะว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ถัดไปก็คือการทบทวนโปรเจกต์ของเราเองนะนะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องเตรียมโปรเจกต์สัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นประมาณนี้ที่เราภูมิใจที่สุดนะนะครับ แล้วก็เตรียมเล่าให้ได้ว่าทำไมถึงใช้เทคโนโลยีนี้ เราเจอปัญหาอะไรบ้าง แก้ไขยังไงบ้าง แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากโปรเจกต์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการที่เรามีโปรเจกต์เอาไปโชว์เนี่ย คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะนะครับ ดังนั้นก็ จงเตรียมโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับถัดไปก็คือเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์นะครับอ่ะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสัมภาษณ์แบบออนไลน์ใช่ไหมนะครับ เราก็ต้องเช็คอินเทอร์เน็ตอ่ะหูฟังไมโครโฟนแล้วก็กล้องให้พร้อมนะครับ แล้วก็หาพื้นหลังเออในห้องเราเนี่ยที่มันดูสะอาดตาแล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ ก็จะได้ดูแบบว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยมันดูโอเคนะเออนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเตรียมตัวก่อนวันสัมภาษณ์นะ หลักๆก็คือ สี่ เรื่องนี้เลย หนึ่ง รู้จักบริษัทนะครับ สอง รู้จักตำแหน่งงานที่เราจะไปทำ สาม ก็คือต้องมีโปรเจกต์ที่เราเนี่ยภูมิใจเพื่อเอาไปแสดงเอาไปโชว์นะนะครับ สี่ ก็คือนี่แหละเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องต่อไปกันเลยก็คือจะเป็นเรื่องของคำถามสัมภาษณ์งานที่เจอบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแยกตามหมวดหมู่ให้ทุกคนดูนะครับอ่าซึ่งอันนี้จะเป็นการรวมคำถามนะที่เราอาจจะเจอแล้วก็มักจะเจอบ่อยด้วยนะครับคำถามก็จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ก็คือเป็น เอช อาร์ Behavioral Technical Concepts อ่าแล้วก็ Live Coding นะนะครับ เพราะว่าในการสัมภาษณ์บางทีอาจจะมีแบบว่าให้เราลองเขียนโค้ดอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมทีนี้เราก็มานะครับพูดถึงหมวดหมู่ A นะนะครับผมหมวด A ก็คือคำถามเชิงพฤติกรรมนะครับผมซึ่งส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะวัดทัศนคติ วิธีคิดและก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าให้เราใช้เป็น star method ในการตอบนะครับอ่ะมาดูกันว่าไอ้ star method เนี่ยมันคืออะไรนะ S ก็คือ situation นะครับหรือว่าสถานการณ์นะนะครับอ่ะสถานการณ์คืออะไรนะครับ T ก็คือ task นะหน้าที่ของคุณคืออะไร A ก็คือ action นะครับคุณลงมือทำอะไรบ้าง แล้วก็ R ก็คือ result ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่าอันเนี้ยก็คือเราตอบประมาณนี้ก็ได้ใช้เป็น star method ในการตอบนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับคำถามยอดฮิตกันนะครับคำถามแรกเลยก็คือแนะนำตัวเองหน่อยอ่าอันนี้ก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนอันนี้บอกเลยว่าห้ามนะครับ เรื่องที่ต้องห้ามก็คือห้ามเล่าประวัติตั้งแต่ประถมนะ แต่ว่าให้เราเนี่ยเล่าเป็น storyline การทำงานนะครับ อย่างเช่นอ่ะผมเริ่มจากจุดๆๆจากนั้นก็สนใจจุดๆๆจนมาทำโปรเจกต์ล่าสุดเกี่ยวกับจุดๆๆอ่ะถ้ายกตัวอย่างนะนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยมาเขียนโค้ดเราก็อาจจะบอกว่าอ่ะผมเริ่มจากความสนใจว่าเว็บไซต์หน้าเว็บเนี่ยเออมันทำยังไงใช่ไหมนะครับ จากนั้นก็เลยสนใจมาลองทำเว็บดูนะครับ ลองมาศึกษา front-end อะไรดู จากนั้นล่าสุดเนี่ยก็เลยลองทำโปรเจกต์เป็นเกี่ยวกับ front-end อ่าเป็น ทรี ดี เว็บไซต์มีแอนิเมชันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือโฟกัสนะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วทำไมเราถึงเหมาะกับตำแหน่งนี้นะ อันนี้เราก็แนะนำตัวเองไปเลยนะครับว่าเรามีดียังไงนะฮะ อย่างเช่นอ่ะเราแบบเรียนรู้เร็วมี passion ในการทำงานตรงนี้นู่นนี่นั่นนะครับ ก็อธิบายไปนะครับ ก็คือขายตัวเองนั่นแหละ เออ นะครับ เรามี passion ในเรื่องไหนก็ใส่เต็มที่เลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ ถัดไปนะฮะก็คือ คำถามที่สองเนี่ยก็คือทำไมถึงอยากทำงานที่นี่นะนะครับ อันนี้ข้อแรกเลยที่อยากจะห้ามก็คือห้ามตอบว่าเงินดี หรือว่าใกล้บ้าน จริงๆ คือแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามนะครับ แต่ว่าให้เราเนี่ยอ้างอิงนะสิ่งที่เราไป research มานะครับ อย่างเช่นนะผมติดตาม Product ของที่นี่มาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ประทับใจในจุดๆๆ และผมเห็นว่าที่นี่ใช้ Tech Stack ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ MERN Stack อะไรพวกนี้นะนะครับอ่าซึ่งผมถนัดแล้วก็อยากต่อยอดจุดๆๆ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็คืออธิบายเหตุผลน่ะที่เราไปค้นหามาไป research มาว่าอ่ะบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงอยากมาทำเออประทับใจในเรื่องไหน แบบใน culture บริษัทใน tech stack ที่บริษัทใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับถัดไปก็คือจุดแข็งจุดอ่อนของเราเนี่ยมันคืออะไรอ่าเราก็อาจจะเจอคำถามแบบนี้นะนะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลย อย่างเช่นจุดแข็งเนี่ยเราก็ต้องเลือกจุดแข็งที่เกี่ยวข้องกับงานนะ อย่างเช่น ผมเป็นคนเรียนรู้เร็ว ผมสื่อสารเรื่องเทคนิค ให้คนนอกทีมเข้าใจได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้จุดอ่อนนะครับ เราก็ควรเลือกจุดอ่อนที่เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเรากำลังปรับปรุงนะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนไม่กล้าถามเวลาติดปัญหา แต่ตอนนี้ผมเรียนรู้ว่าการขอความช่วยเหลือจะทำให้งานไปได้เร็วกว่านะครับ หรือผมเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากไปจนบางครั้งงานช้า ตอนนี้กำลังเรียนรู้ที่จะ balance ระหว่างความสมบูรณ์แบบกับ deadline อ่าประมาณนี้นะครับ นี่แหละก็คืออธิบายให้ชัดเจนว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับผมโอเคนะ จากนั้นนะครับต่อไปก็คือเล่าถึงโปรเจกต์ที่ท้าทายที่สุดที่เคยทำอ่าอันนี้ก็อาจจะเจอเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็อธิบายเลยนะว่าโปรเจกต์อะไรนะครับที่เราเคยทำมา แล้วเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่มันท้าทายทักษะของเรามากๆ เออ มัน challenge ตัวเรามากๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือโอกาสทองเลยที่เราสามารถใช้เป็น star method ในการเล่าปัญหา อย่างเช่นอ่ะการเจอปัญหาเรื่องของ performance อ่าปัญหาเรื่องของการสื่อสารในทีมอะไรพวกนี้ แล้วก็เราเนี่ยมีวิธีแก้ยังไงนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะนะครับ star method ก็อีกรอบหนึ่งทบทวนนะครับ S situation นะครับสถานการณ์คืออะไร task หน้าที่ของคุณคืออะไร action คุณลงมือทำอะไรบ้าง result ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่านะครับก็ยกตัวอย่างอ่ะอย่างเช่นเราไปเจอปัญหาเรื่องของ performance เนี่ยเราก็อาจจะเล่าว่าผมทำโปรเจกต์นี้นี้นี้แล้วก็ไปเจอปัญหาว่า performance มันไม่ดี ก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้เทคนิคแบบนี้อะไรประมาณนี้นะนะครับ ก็นี่แหละสามารถเล่าได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นต่อไปนะครับทุกคนก็คือเล่าถึงปัญหาที่เคยเจอแล้วก็วิธีแก้ไข อันนี้เราก็อาจจะเจอนะคำถามแบบนี้นะครับ ก็จริง ๆ เหมือนข้อที่ สี่ ข้อเมื่อกี้เลยนะครับ เราก็เล่าไปแต่ว่าเจาะจงที่ปัญหา เพราะว่าผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็อยากรู้กระบวนการคิดนะนะครับ ก็คือเป็น problem solving skill ของเราว่าเราเนี่ยมีวิธีคิดยังไง มีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับก็คือ เราเนี่ยจัดการกับความขัดแย้งในทีมยังไงนะครับผม ตรงนี้แน่นอนว่าคือการทำงานเนี่ยมันก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นใช่ไหมนะครับ ทีเนี้ยบางทีมันอาจจะมีความเข้าใจผิดเออหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้เราก็ควรที่จะสามารถอธิบายวิธีจัดการ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหา เพราะว่าผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็อยากจะเห็นว่าเราเนี่ยมีวิธีจัดการยังไง อยากเห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่พอไหมนะครับ แล้วก็เราเนี่ยเน้นการแก้ปัญหาโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ไหมนะครับผมโอเคนะ ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือเราเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆยังไงอ่าอันนี้ก็อาจจะเจอคำถามแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเจอคำถามแบบนี้เราก็บอกไปเลยว่าวิธีที่เราเรียนรู้เนี่ยเราทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเออสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องรอใครมาบอกมาสอนตลอดนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าอ่ะก็คืออ่านบล็อกนะครับใช้วิธีอ่านบล็อกทำ side project ดู conference talk หรือว่าลงคอร์สเรียนอะไรพวกนี้นะนี่แหละนะครับก็ตอบไปได้เลยนะครับโอเคนะครับอ่ะก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือหมวดหมู่ A นะหมวดหมู่แรกเป็นคำถามเชิงพฤติกรรมนะครับจากนั้นถัดไปนะครับเรามาดูหมวดหมู่ B นะครับก็คือคำถามเชิงเทคนิคนะนะครับ ซึ่งส่วนนี้มันจะวัดความเข้าใจพื้นฐาน และก็ความเข้าใจในเครื่องมือที่บริษัทใช้นะนะครับผมอ่ะก็มาดูกันเลยนะครับ มาดูเรื่องของ general concepts นะหรือว่าพื้นฐานที่ Dev ควรรู้นะครับ อันเนี้ยเราก็อาจจะเจอคำถามพวกนี้อย่างเช่นนะเรื่องแรกเลยอธิบาย โอ โอ พี ทั้ง สี่ หลักการนะครับอ่าซึ่ง โอ โอ พี เนี่ยมันก็จะมีหลักๆประมาณนี้เลย encapsulation นะครับ abstraction inheritance polymorphism นี่แหละเราก็ควรที่จะอธิบายแล้วก็เข้าใจคอนเซปต์ของมันได้นะครับ เพราะว่าในการทำงานเรื่องของ โอ โอ พี เนี่ยก็จะได้ใช้นะนะครับ แล้วตอนสัมภาษณ์อาจจะได้เจอนะนะครับ ก็ควรเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องนี้นะครับผม ทีนี้ต่อไปนะครับก็คืออธิบาย solid principles นะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างน้อยเนี่ยเราควรอธิบายได้ว่าแต่ละตัวย่อก็คือ SOLID เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญนะนะครับ จริงๆ การใช้หลักการ solid เนี่ยมันก็จะช่วยให้โค้ดเนี่ยมันจัดการบำรุงรักษาได้ง่ายนั่นเองนะครับผมโอเคนะนะครับ ก็นี่แหละเราควรที่จะเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วก็สามารถอธิบายได้นะครับผม ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ Big O Notation คืออะไร แล้วทำไมถึงสำคัญนะครับ อันนี้เราก็ควรอธิบายได้ว่ามันคือการวัดประสิทธิภาพของอัลกอริทึมแล้วก็ Data Structure นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายตัวเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถไปศึกษาไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะนะครับ เพราะว่าในการสัมภาษณ์อาจจะเจอคำถามแบบนี้นะครับผม จากนั้นต่อไปนะครับทุกคนก็คืออธิบายความแตกต่างระหว่าง เอส คิว แอล แล้วก็ NoSQL นะครับ อ่า อันนี้ก็อาจจะเจอเหมือนกันนะนะครับ ก็อย่างเช่น เอส คิว แอล นะครับ ก็คือมีโครงสร้างชัดเจนอ่ะ เป็น schema based เน้น ACID ส่วน NoSQL เนี่ยก็คือยืดหยุ่นนะครับ เป็น non schema แล้วก็เน้น scalability นะนะครับ ซึ่ง ACID เนี่ยมันจะย่อมาจากตามนี้เลยนะนะครับผมอ่ะ atomicity consistency isolation แล้วก็ durability นะครับ ซึ่งมันก็คือจะเป็นชุดคุณสมบัติของธุรกรรมฐานข้อมูลที่มันมีวัตถุประสงค์เพื่อรับประกันความถูกต้องของข้อมูล แม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดก็ตามนะครับ โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆประมาณนี้นะ อันนี้เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับผม จากนั้นต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของ RESTful เอ พี ไอ อ่ะคืออะไร อธิบายหลักการทำงานนะครับ อันนี้เราก็อาจจะเจอเหมือนกัน เราก็ควรที่จะอธิบายเรื่องของ เอช ที ที พี method ได้นะ ว่า get post put delete เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ status code เนี่ยมันคืออะไร เอออ่ะอย่างเช่นเนี่ยก็มีหลักๆที่เราจะได้ใช้บ่อยๆ สองร้อย สองศูนย์หนึ่ง สี่ร้อย สี่ศูนย์สี่ ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นต่อไปนะครับก็คือ authentication แล้วก็ authorization มันต่างกันยังไงนะครับอ่ะอันนี้เราก็ควรที่จะอธิบายได้นะ อย่างเช่นอ่ะ authent เนี่ยมันก็คือการพิสูจน์ตัวตนว่าเราคือใครใช่ไหมนะครับ อย่างเช่นการ login ส่วน authorization author เนี่ยก็คือการอนุญาตว่าเรามีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเป็นแอดมินหรือว่า user ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปก็คือ Git flow นะนะครับอ่าเราใช้ Git เนี่ยยังไงมี flow ยังไงนะครับ ซึ่งเราก็ควรอธิบายได้ว่าเราเนี่ยแตก branch ยังไงนะครับ อย่างเช่นอ่ะถ้าเราจะทำเป็น feature branch อย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงอ่าการส่ง pull request นะครับทำเมื่อไหร่ แล้วก็ merge กลับยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ จริง ๆ อันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะ คือมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครอยากเข้าใจก็ลองฝึกด้วยตัวเองก็ได้ตรงนี้นะครับผม เนี่ยก็ลองสามารถไป search ดูได้นะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ไปทำความเข้าใจก่อน โอเคนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมวด B ก็คือเป็นคำถามเชิงเทคนิคที่เราอาจจะเจอนะ ย้ำว่าอาจจะเจอ เพราะบางบริษัทบางที่อาจจะไม่ได้ถาม แต่การที่เรารู้ไว้ก็ดีเสมอนะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับ ต่อไปเรามาพูดถึง role specific หรือว่าคำถามเฉพาะทางนะครับ ซึ่งก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเนี่ยสมัคร Front End นะ อย่างเช่นเป็นอ่า React Dev หรือว่า Vue Dev อย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยเราก็อาจจะเจอคำถามเฉพาะทางเกี่ยวกับเครื่องมือหรือว่าภาษาเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Virtual ดี โอ เอ็ม คืออะไรทำงานยังไงอ่าอธิบาย Event Loop ใน JavaScript State Management นะครับ อย่างเช่น Redux Context เอ พี ไอ คืออะไร จำเป็นเมื่อไหร่ อธิบายความแตกต่างระหว่าง Use Effect กับ Use Layout Effect อะไรประมาณนี้อ่านะครับ เนี่ยก็คืออันนี้ก็อาจจะเจอเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราไปสมัครในตำแหน่งต่างๆนะ อย่างเช่น React ก็อาจจะได้เจอนะครับ ทีนี้นะครับ มาพูดถึงถ้าเราสมัคร Backend อ่า อย่างเช่น Node เจ เอส พี เอช พี หรือว่า Go เนี่ย ก็อาจจะได้เจอคำถามประมาณนี้เหมือนกันก็คืออ่าถ้าสมมุติเป็น Node เจ เอส นะ อย่างเช่น middleware ใน Express CORS เนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่าอธิบายเรื่องของ asynchronous programming อ่า callback promise async await เนี่ยมันคืออะไร indexing ใน database คืออะไร ช่วยอะไร มีข้อเสียไหม แล้วก็ microservices กับ monolith ต่างกันยังไงอ่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ backend เนี่ยก็อาจจะได้เจอนะนะครับ จริงๆเราก็ควรรู้ศึกษาแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อเอาไปตอบคำถามตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนจากนั้นถัดไปนะก็คือเรามาพูดถึงคำถามที่เราเนี่ยต้องถามกลับนะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยช่วงท้ายของการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะถามเราว่า มีอะไรอยากถามไหมนะฮะ ซึ่งเราต้องถามนะอันนี้นะฮะ เราต้องถามเลย เพราะว่าการไม่ถามเนี่ยแปลว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจงานนี้จริงๆนะนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะถามยังไงเออคำถามกลับเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ เราก็เลือกคำถามที่แสดงความสนใจในงานแล้วก็ทีมนะนะครับ ก็จะมี เจ็ด ข้อเป็นตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อย่างเช่น ข้อแรกทีมที่ผมจะได้เข้าไปทำเนี่ยมีโครงสร้างยังไง อย่างเช่นมีกี่คนมี senior junior ไหมนะครับสอง Tech Stack หลักที่ใช้ในโปรเจกต์นี้มีอะไรบ้าง และมีแผนจะนำเทคโนโลยีใหม่อะไรมาใช้ในอนาคตไหมนะครับสามก็คือกระบวนการการทำงานที่นี่เป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นใช้ Agile Scrum ไหม มี Sprint กี่สัปดาห์นะครับ จากนั้น สี่ ที่นี่เนี่ยมีกระบวนการ Code Review ยังไงนะครับ ซึ่งคำถามเนี่ยดีมากนะ เพราะมันแสดงว่าเราเนี่ยแคร์เรื่องของ quality นะครับ จากนั้น ห้า ก็คือความท้าทายที่สุดของทีมในบริษัทตอนนี้คืออะไรนะครับ จากนั้น หก ก็คือ performance ของพนักงานวัดผลยังไง และก็เส้นทางการเติบโต career path ในตำแหน่งนี้เป็นยังไงนะครับ จากนั้นสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมองค์กรนะครับ company culture ของที่นี่เป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ จริงๆ ไม่ต้องถามหมดก็ได้ก็คือเลือกคำถามที่เราเนี่ยสนใจนะครับ ที่มันแสดงว่าเราสนใจในงานแล้วก็ทีมนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงเคล็ดลับเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำทุกคนนะนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะนะครับ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์จริงเนี่ยเรื่องแรกเลยอันนี้สำคัญมากๆนะก็คือการซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมนะนะครับ เราเนี่ยลองซ้อมพูดตอบคำถาม โดยเฉพาะในส่วนของการแนะนำตัวเองเนี่ยนะครับ อันนี้คือต้องซ้อมเลยนะครับ ซ้อมหน้ากระจกนะครับ หรือว่าลองอัดคลิปอัดเสียงตัวเองแล้วก็ฟังก็ได้เออนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมาก คือจริง ๆ การสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะพูดคล่องเลยนะครับ บางคนอาจจะพูดไม่เก่งอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าควรซ้อมก่อนนะครับ จากนั้นสองก็คือจงเป็นตัวของตัวเองนะครับ ตอบคำถามอย่างมั่นใจ แต่ว่าถ่อมตัวนะนะครับผม จากนั้นสามนะครับก็คืออย่าโกหกนะ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะนะครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยให้ตอบว่าผมไม่รู้เลยนะนะครับ หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นะ ก็ถ้ารู้บอกว่ารู้นะครับ ไม่รู้บอกว่าไม่รู้นะนะครับ แต่ว่าอ่ะเราก็อาจจะแบบว่าจากที่เราเข้าใจเนี่ย ผมคิดว่ามันคือจุดๆๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสผมพร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม อ่า อันนี้คือจะดีมาก ดีกว่าแถไปมั่วๆนะนะครับ จากนั้นสุดท้ายก็คือส่งอีเมลขอบคุณนะนะครับ ก็คือหลังจากสัมภาษณ์เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็ให้ส่งเป็นอีเมลขอบคุณผู้สัมภาษณ์นะครับ อันนี้ก็จะดีมากนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะนะครับ อันนี้คือเป็นวิดีโอที่อยากจะพาทุกคนมาดูว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ เนื่องจากว่าก็มีหลาย ๆ คนอยากรู้นะ เพราะว่าก็มีน้องๆที่กำลังจะเรียนจบนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าถ้าเราจะไปสัมภาษณ์งานเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็สามารถเตรียมตัวให้พร้อมก่อนไปสัมภาษณ์งานได้นั่นเองนะครับผมก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ